รัฐบาลเตรียมจัดสวดมนต์ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับประชาชนสู้ภัยโควิด ผมเข้าใจนะครับว่ารัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็อยากจะมีบทบาทในการแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ แต่ ไม่ใช่คิดอะไรไม่ออก ก็นำสวดมนต์ การสวดมนต์เป็นสิ่งที่ดี แต่มันไม่ใช่วิธีแก้ปัญหา ถ้าสำนักพุทธศาสนาอยากมีบทบาทในการแก้ปัญหาโควิดที่แท้จริง ผมจะขอชี้ให้เห็นชัดๆเลยครับ ท่านเห็นไหมครับว่าผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในแต่ละวันมียอดการเสียชีวิตบางวัน สิบห้า ศพ บางวัน ยี่สิบ กว่าศพ แต่ปัญหาหลักๆใหญ่ๆหลังจากการเสียชีวิตนั่นก็คือ ไม่มีวัดที่รับฌาปนกิจศพหรือเผาศพ ถ้ามีก็หาได้ยากมาก สิ่งนี้แหละครับที่ท่านสามารถช่วยเหลือประชาชนที่กำลังเดือดร้อนเรื่องนี้ได้ ด้วยการจัดเตรียมวัดที่มีความสามารถและมีความพร้อมในการเผาศพ หรือการฌาปนกิจศพของผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เอาไว้เลย โดยการจัดเตรียมเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่มีความรู้คอยอำนวยความสะดวกในการเผา และจัดเตรียมพระที่มีความพร้อมรวมถึงอุปกรณ์ต่างๆในการประกอบพิธีทางศาสนาด้วยรูปแบบและมาตรการที่ปลอดภัยสำหรับพระสงฆ์จากนั้นรัฐบาลก็ประกาศให้ชัดเจนและเป็นมาตรฐานให้ประชาชนได้รับรู้และมั่นใจเลยว่าถ้าใครเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ให้ญาตินำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาและนำไปฌาปนกิจศพหรือเผาศพตามวัดที่รัฐกำหนดให้ แล้วประกาศไปเลยว่าจังหวัดไหนอำเภอไหนเผาที่วัดไหนไม่ใช่ปล่อยให้ประชาชนปาดน้ำตาแล้วตามหาวัดเพื่อเผาศพญาติหรือคนรักของตัวเองแบบนี้ไหมครับที่เขาเรียกว่ามองเห็นปัญหาแล้วแก้ปัญหาให้ตรงจุดอย่างแท้จริงพระเองก็จะไม่ต้องลำบากใจเมื่อญาติโยมมาร้องห่มร้องไห้ขอให้ช่วยเผาศพของญาติที นอกจากนั้นบุญกุศลยังเกิดขึ้นกับตัวท่านเองด้วยไม่ใช่คิดอะไรไม่ออกก็นำสวดมนต์อย่างเดียวฝากแชร์แนวคิดนี้ให้ไปถึงรัฐบาลด้วยนะครับผมสงสารและเห็นใจคนที่ต้องสูญเสียแล้วไม่มีแม้แต่ที่ประกอบพิธีทางศาสนาไม่มีที่ฌาปนกิจศพของคนที่ตัวเองรักขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าการสวดมนต์ภาวนาเป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้าอยากให้สำนักพุทธศาสนามามีบทบาทในการแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า ต้องช่วยให้คนที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วเสียชีวิตมีที่ประกอบพิธีทางศาสนาขอบคุณครับ